โอเคก็ขอสวัสดีทุกท่านอีกหนึ่งครั้งครับสู่รายการเสียงโถมเกมชื่อว่า Storm Striker นะผมเกมนี้เป็นเกมแนวออนไลน์นะฮะแบบว่าแนวแบบให้เกิดให้เปรียบเทียบกับเกมว่าคงคล้ายๆเกมที่ Over ตืดนะฮะคล้ายๆกันเลยผมรู้สึกเกมนะผมก็ ประเด็นก็คือ ช่วงนี้คนเล่นค่อนข้างน้อยฉะนั้นอยากให้ลองมาเล่นดูด้วยกันนะผมก็เซิร์ฟเอเชียเราอาจจะคนน้อยหน่อยอาจจะมีย้ายเซิร์ฟกันบ้างเดี๋ยวขอลองหาแมตช์สักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะผมถ้าเกิดคนมันเยอะเนี่ย ก็เล่นไปถ้าคนไม่เยอะเดี๋ยวไป เอ็น เอ นะฮะสภาพรอดไม่รอดเดี๋ยวรู้กันนะผม โอ้กว่าจะเจอห้องนานเอาเรื่องอยู่เกือบสิบนาทีอยู่เนาะกันผมแต่ว่าได้ละได้ห้องละ ไหนดูสิ มี carry สอง tank หนึ่ง เหลือ support อ่ะฮะ เหลือ support support สองอ้าวได้เวลาเล่น carry เองแล้วตัวไหนดีวะคุณเอาละ ที่ขวานกำบึก
성검의 계승자로
ขอดู skill หน่อย
성전을 시작하겠어.
อืม น่ารักจัง ตัวนี้แล้วกันมันดูแบบดูมีพลัง
성검의 계 승자로
มันดูมีพลังดิ
성전 을 시 작하겠어.
ไหนเขาอ่าน skill หน่อย Leap in the air Divine Tempest Blade Gust มาครับเกมก็ประมาณนี้ทุกคนแบ่งแบ่งฝั่งกันซัดกัน ห้าห้า ครับมา เราเข้าเกมเดี๋ยวเจอกันเลยมาพร้อมเริ่ม อะไรอ่ะบินได้เหรอท่านี้ตัวนี้บินได้ว่ะคุณคลิกขวาฟันคลิกซ้ายก็ฟันเหมือนกัน กด E คือหมุนไป กด R กด R สับพื้นนะ เฮ้ยน่ารักจังเลยตัวแบบนี้ชอบจังเลย อ๋อโน่หมุนไปข้างหน้าได้ครับ ปาดคอขาดไปตัวหนึ่ง ปาดต่อปาดต่อเนื่อง เอาเรื่องว่ะโอ้ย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  หิวหน่อยพี่ <laughs> วิ่งมาขอฮิวว่ะ โอ้ยโอ้โห มีจุกว่ะมีจุกกำแพงกันนิดหน่อยว่ะ ไม่กล้าเข้าไปอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็นอ่า ติดสตันอ๋อเอาเอาตายเลยว่ะ หมดกันที่ปาดไปเมื่อกี้ โหเมื่อกี้ไปยึด point ดีๆดีกว่าอ๋อมันมี point ให้ยึดอยู่ด้วยนี่ว่า โอเคต้องรีบไปละ ยังไม่ชิน skill ครับขอเวลาฝึกแป๊บนึง ตัวนี้ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย อืม ปาด ปาดหนีไปไหนเตง ปาดหนีไปไหน โอ้ยโอ้ยจะตายว่ะ โอเคกลับ point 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 จึ๊บโอ้โหทางโคตรลึกลับซับซ้อน เฮ้ยมีจุดฮิวด้วยนี่อ๋อนี่แทงฮิวฮะ โอเคเรากลับไปยึด point ฮะ โอ้ยมั่วดีว่ะ เรียบร้อยแทงฮะ ไส้แตก overtime อะไรวะจบแล้วตรงเนี้ย ยึดแล้วหนึ่ง point ยึดสำเร็จสอง point คือชนะใช่ไหมโอเคได้ไม่ยาก เพื่อนมาอยู่นี้ละถอยดีกว่า เอาเรื่องว่ะเกมนี้มัน หามุมก่อนหามุมก่อนมุมไหนดีวะ เรามุมนี้กัน ไม่อยากตกแทงอะอยากล้วงหลังมากกว่า ไปครับตลบหลังมันไม่รู้หรอก อ้อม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 เพียดา เอ้า ไอ้ โอ้โหลวงไม่ตายว่ะ เขาหาเขารู้ตัวทันว่ะแม่งเอ้ยลวงไม่ตาย อามาดี้แครี่ผิดพลาดนะเนี่ย มาใหม่มาใหม่ เอาดิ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  เอาดิหนีเหรอหนีไปไหนหนีไปไหน ยึด point ยึด point ยึด point มาเดมาเดก็มาเด โอ้เพื่อนเราไปยัดกันน้าไฟแล้วว่ะมีคนกันคนหนึ่งก็โอเคแล้วมั้งฮะนะ มาครับมาครับมาครับ รูไหนรูไหนรูไหน มาดิมาดิมาดิหนีไปไหนหนีไปไหน ไอ้ ตู้ไม่ได้ว่ะ ขออนุญาตหนีตายอ่าหนีตาย โดนซับฆ่า แทงไม่เข้า ผมคอมโบไม่ถูกอ่ะ ไอเวนนี่แม่งโคตรน่ากวนตีนเลย ดูดิ แล้วผมมีแต่ผมมีแต่การโจมตีใกล้อ่ะ ดูดิดูมันยิงผมดิ มาดิมาดิ ถ้าใกล้กูไม่กูไม่หวั่นหรอกโอ้แต่มันไม่ใกล้ไง โอ้โหเป็ดนี่แม่ง ไม่รู้ชนะอยู่ที่นี่ อ่ะดิไม่ concern ไม่ไม่มา overtime ก็เรียบร้อยนะ อ้าว ชนะแบบงงๆ ได้อยู่นะ เออเรียเฟสนะครับตอนนี้ ก็ผลงานเราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ damage โคตรน้อยอ่ะเป็น damage ที่น้อยมากคือแบบทำ damage น้อยจัด มันตัวระยะใกล้ครับแล้วโดนตัวยิงไกลยิงแทบตาย โอเคประมาณนี้แล้วกันเล่นดูแมตช์หนึ่งนะผมใครอยากเล่นเกมนี้ก็ไปโหลดใน YouTube ไอ้ไปโหลดในนี่ใน Steam เกมฟรีนะผม Storm Striker ใครอยากเล่นก็ลองนัดเพื่อนกันมาดูหน่อยหรือไม่ก็นัดผมไปด้วยก็ได้ไม่มีที่แล้วมันแบบแปลกๆว่ะ ผมยังเล่นไม่ครบทุกตัวนะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะผมมีหลายตัวให้เล่นเหมือนกันเนี่ย มีหลายตัวให้เล่นเหมือนกันนะเดี๋ยวอยากลองตัวนี้อยากลองตัวยิงไกลๆบ้างมีแต่ตัวตีใกล้ๆที่ผมเคยลองเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวแท้งเหรอน่าสนใจว่ะ แล้วนี่อะไรอ่ะนี่ก็ support อ๋อตัวเมื่อกี้แล้วเนี่ย อ๋อนี่ก็ support ว่ะ ต้องลองว่ะ ต้องลองจริงๆเดี๋ยวต้องลองนะครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันทุกคนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีผมในปีสองชาติผมบ๊ายบายครับ